ทำไมแบตลิเธียมถึงคุ้มค่าในระยะยาวนะครับ มาดูกันนะครับผม สมมติว่าคุณมี reach truck อยู่หนึ่งคันเนี่ยต้องใช้งานวันละ แปด ชั่วโมงเนาะ ถ้าใช้ตัว Renesis กับแบตลิเธียมเรามาดูกันมา ห้า ปีเนี่ยต่างกันขนาดไหน แบตตะกั่ว สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ราคาแบตใหม่ก็อยู่ประมาณสัก เจ็ดหมื่นถึงเก้าหมื่น นะครับผม อายุการใช้งานเฉลี่ยก็ สองถึงสาม ปี สองถึงสาม ปีนี่คือต้องดูแลดีมากนะ ต้องเติมน้ำกลั่นบ่อยดูแลมาก ชาร์จก็ หกถึงแปด ชั่วโมง มีความร้อนสะสมแรงดันตกไวเมื่อแบตใกล้หมดนะครับผม ถ้า ห้า ปีเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแบตอย่างน้อยก็สักหนึ่งครั้ง รวมค่าแบตทั้งหมดก็แสนสี่ถึงแสนแปดโดยประมาณนะครับผม นี่ยังไม่รวมค่าน้ำกลั่นแล้วก็เวลา downtime นะครับผมที่รถต้องหยุดต้องซ่อมอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมก็คิดเหมือนกันนะครับ สิบแปด โวลต์ สองร้อยแปดสิบ แอมป์ราคาแบตใหม่ก็อยู่ประมาณสักแสนสี่ถึงแสนหกแล้วแต่แอมป์นะครับผม อายุการใช้งานเนี่ยก็ ห้าถึงสิบ ปีกันเลยทีเดียว เอาง่ายๆคือมีประกัน ห้า ปีเราคิดแค่ ห้า ปี หมื่น ชั่วโมงก็พอ ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นดูแลน้อย ชาร์จ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ไม่มีความร้อนสะสมแรงสม่ำเสมอถึงแบตใกล้หมด ใช้ยาวก็ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเลยนะผมรวมค่าแบตก็อยู่ประมาณสักแสนห้าแล้วกันเนาะจบในรอบเดียว สรุปแล้วลิเธียมจ่ายมากกว่าในวันแรกนะครับผมแต่ระยะยาวเนี่ยประหยัดเงินประหยัดเวลาลดปัญหา อันเนี้ยมันจริงๆนะครับผมบางทีไอ้ประหยัดเงินไม่เท่าไหร่แต่ของที่หายไปที่ตาเราเนี่ยมองไม่เห็นก็คือเรื่องเวลาแล้วก็ปัญหานะครับผมอันเนี้ยสำคัญมากเลย ลูกค้าเดี๋ยวนี้ผมก็ใช้แบตลิเธียมซะเยอะเลยเขาก็หมดห่วงเลยครับลูกน้องไม่ต้องมาวุ่นวายอะไรกับรถเลย ใช้อย่างเดียวชาร์จให้ตรงนะครับผมอย่าปล่อยให้แบตต่ำเกินไปแค่นี้ก็สะดวกสบายแล้วครับ